สวัสดีค่ะน้องพิมพิง Channel ค่ะเย้ วันนี้น้องพิมพิงจะพาป๊าป๊าไปเล่นกบกับหนูนะคะหนูเชียร์ป๊าป๊าอยู่
ไหนกบอันไหนนี่เหรอ
อันนี้ของป๊าป๊าสีเขียว
กบอันนี้ทำมาจากอะไรคะ
กระดาษ
อะไรนะคะ
กระดาษ
อืม
กระดาษที่ที่มีคนใช้แล้ว
ไหนเล่นยังไงอ่ะอ่ะอันน้องปิ้งอันนี้ของน้องปิ้งอันนี้นี่ของพ่ออันนี้อ่ะ
โอ๊ย ค่ะ
ดัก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 
เย้เอาใหม่พอคนแพ้ก็หยุดพอหนูชนะคนแพ้ก็หยุดจับจับเย้หยุด
อืม หนึ่งน้อง น้องเล่นชายละ
เย้เย้หยุดนี่ตอนนี้จะ
กบกระโดดยังไงคะ สาธิตหน่อยค่ะ
นี่
นี่อันนิ้วกดตัวตรงนี้
นี่ไงสูง
กดตัวแล้วปล่อยปุ๊บเอ๊ะเห็นไหมป๊าป๊ากระโดดได้เห็นไหมโอ้ป๊าป๊ากระโดดไกลอ่ะ
เอ๊ะ
พิงพิงกระโดดใกล้ นี่ เห็นไหม
แล้วก่อนหนูไม่ถนัด
นี่เห็นไหมหงายท้องเลย สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ่าอือหืออือหือ
เย้
พิงพิงขี้โกง
แข่งกันดีๆสิคะ
พิงขี้โกงพออ่ะอ่ะแล้วเรามาแข่งกันเนี่ย
เริ่มต้นแข่งกันนะคะ ว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อนกันนะคะ
อ่าแล้วนี่จุดตรงนี้จุดสตาร์ทจุดนี้เขาเรียกจุดอะไรคะ
เย้ จุดสตาร์ท
สตาร์ทแปลว่า
เอ่อจุดเริ่มต้น
เริ่มต้น อ่า และอันนี้นะคะ
เย้ เอ่อชนะ
อ่านว่าอะไรคะ
เออไม่รู้
finish ค่ะ
finish
แปลว่าจุดจบ
เย้ชนะ
แปลว่าจุดสิ้นสุดค่ะ
ชนะแล้ว เพราะว่าชนะ
อ่า
เฮ้ยป๊าป๊าเดี๋ยวก่อนหนู
อ่า
รอหนูด้วย
ดึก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 
ไฮ
อ่ะดึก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 อ่ะพิงชนะอีกแล้วอ่ะทำ
เย้เย้ ก็หนูมีล้อหนูก็ไปได้
รอ อ่าเอาใหม่ดิเอาใหม่อ่าเอาตั้งใหม่ตั้งใหม่ฟิวอ่ะพ่อชนะเออ
มีล้อตรงนี้ ฟิวเย้ชนะสองคนนะเสมอกัน
เออ อ่ากรรมการอ่านละตาในตาสุดท้ายละอ่ะตาตาตาตรงนี้ดิทำไงอ่ะโดดอย่างนี้เดี๋ยวนี้โดดโดดเห็นไหม
เอ้ยอย่าอย่า
ต้องสามัคคีกันนะคะ
นี่ นี่เห็นไหม
อายเย้
เนี่ยน้องปิ๊กชนะ